ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ MotorMind สถานที่ที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งยานยนต์สำรวจเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนชีวิตของเรา และเทคโนโลยีที่กำลังสร้างอนาคตของการขับขี่ถ้าคุณรักรถยนต์ รถกระบะ และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้อง ต้องอยู่กับเราให้ดีเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในชื่อที่เป็นตำนานและแข็งแกร่งที่สุดในโลกของรถกระบะใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่สร้างชื่อเสียง ด้วยความทนทานพลัง และความอเนกประสงค์ และตอนนี้กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยนวัตกรรม และสมรรถนะที่เหนือกว่า Hilux คือสัญลักษณ์แห่งความแกร่ง ตั้งแต่ทะเลทรายที่ห่างไกล ไปจนถึงภูเขาที่ปกคลุม ด้วยหิมะรถคันนี้พิชิต ภูมิประเทศที่หลายคันไม่กล้าแม้จะลองตะลุยตลอดหลายปีที่ผ่านมามันได้รับฉายาว่า แทบจะทำลายไม่ลงเป็นเพื่อนคู่ใจ ทั้งนักผจญภัย คนทำงานและครอบครัวในทุกหนทุกแห่ง ทุกเจเนอเรชันโตโยต้าสามารถผสมผสาน ดี เอ็น เอ ความแข็งแรงเข้า กับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่พัฒนาไปเรื่อยๆ และตอนนี้ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก กำลังจะเขียนนิยามใหม่ ให้กับรถกระบะคันนี้ด้วยความน่าเชื่อถือความประหยัด และการออกแบบวิศวกรรมที่ล้ำอนาคต เมื่อพูดถึงโตโยต้าหลายคนจะนึกถึงเครื่องยนต์ที่พิสูจน์แล้ว ระบบขับเคลื่อนออฟโรด และรถที่ใช้งานได้นานหลายสิบปี โดยมีปัญหาน้อยมากรุ่นใหม่นี้ ไม่ได้ละทิ้งธรรมเนียมเดิมแต่กลับยกระดับมันขึ้น พร้อมเสริมความทันสมัย โตโยต้ารู้ว่าตลาดรถกระบะทุกวันนี้มีการแข่งขันสูง Ford Ranger Mitsubishi Triton Nissan Navara และ Isuzu D-Max ต่างก็พัฒนาไม่หยุดเพื่อรักษาความเป็นผู้นำโตโยต้าจึงออกแบบ Hilux Revo รุ่นใหม่ ให้ตอบโจทย์ทั้งความแข็งแกร่ง และความหรูหราในเวลาเดียวกัน หนึ่งในประเด็นใหญ่ของ Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อนโตโยต้ากำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคไฟฟ้า และ Hilux ก็ไม่พลาดรายงานระบุว่ารุ่นใหม่นี้อาจมาพร้อมกับระบบไฮบริดดีเซล ไฟฟ้าที่ผสานแรงบิดทรงพลังของเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลเข้ากับความลื่นไหล และประหยัดของมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบนี้ไม่เพียงลดการปล่อยมลพิษแต่ยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องขับระยะไกล หรือบรรทุกหนักลองจินตนาการถึงความแรงของดีเซลที่เสริม ด้วยการตอบสนองฉับไวจากมอเตอร์ไฟฟ้านั่นคือสิ่งที่โตโยต้าตั้งใจจะมอบให้ สำหรับคนที่ชื่นชอบความดั้งเดิม โตโยต้ายังคงมีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด และทนทาน Hilux ยังเป็นรถที่ใช้ในสภาพสุดโหดทั่วโลก ดังนั้นโตโยต้าจะไม่ทิ้งทางเลือกที่เชื่อถือได้แม้ไฮบริดจะเป็นจุดเด่นแต่เครื่องยนต์แบบดั้งเดิมก็ยังคงมีบทบาท มาดูเรื่องดีไซน์กันบ้าง Hilux Revo สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมกับสไตล์ที่ดุดัน และทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าเป็นกระจังขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดที่เฉียบคมตัวรถดูแข็งแรงและบึกบึนมากกว่าเดิมมีเส้นสายที่ชัดเจนสื่อถึงพลัง และความพร้อมลุยโตโยต้าได้แรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่างโตโยต้าทันเดอร์ทำให้ Hilux มีความสง่างามและโดดเด่นบนท้องถนน ด้านข้างเห็นได้ถึงเส้นสายที่ยกสูงขึ้นซุ้มล้อใหญ่ และสวยงามแสดงถึงความพร้อมสำหรับทางออฟโรดด้านท้ายออกแบบใหม่ ด้วยไฟท้ายเลดและฝากระบะที่มีสไตล์ และการใช้งานเข้าด้วยกัน Hilux รุ่นนี้ จึงไม่ได้เป็นแค่รถทำงานแต่ยังเป็นรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ใช้ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่เหนือกว่าที่เคยมีมาสมัย ที่รถกระบะมีแต่ความดิบ และพื้นฐานนั้นหมด ไปแล้ววันนี้ผู้ขับต้องการทั้งความสบายเทคโนโลยี และดีไซน์ที่สวยงาม Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มอบทั้งหมดนั้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ตรงกลาง รอง